กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.ต้อนรับศักราชใหม่ 2568 ส่งมอบความสุขกับงาน Amazing Thailand Countdown 2025 ในวันที่ 28-31 ธันวาคม 2567 ณ สวนนาคราภิรมย์ กรุงเทพมหานคร และกิจกรรม งานทำบุญตักบาตรเสริมสิริมงคลต้อนรับแสงแรกของปีใหม่ ในวันที่ 1 มกราคม 2568 ณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร โดยมุ่งสร้างบรรยากาศแห่งความสุขและรอยยิ้ม A Land of Smile A Paradise to Explore ดินแดนแห่งรอยยิ้ม สวรรค์ของนักท่องเที่ยว ปักหมุดประเทศไทยสู่ Global Countdown Destination ด้วย
คือจริงๆแล้วเฉพาะพื้นที่ตรงนี้นะครับ ได้รับรายงานมาว่ารับคนได้ประมาณสักประมาณ 5-6 พันคนเท่านั้น แต่วันนี้ เข้าเข้าออกออกเนี่ยเกือบ 20,000 แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องดูเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวดูว่าพื้นที่รับได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนพื้นที่อื่นๆก็ค่อนข้างจะเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ไล่มานะครับ ตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มาไอคอนสยามแล้วก็มาตรงนี้ก็ พื้นที่ทุกพื้นที่เต็มหมดครับ โอ้วิวหลักล้านครับ วิวหลักล้านนะครับ แล้วก็เป็นพื้นที่ที่จริงๆแล้วเพื่อพี่น้องประชาชนสามารถเข้าออกแล้วก็เดินทางมาได้สะดวกสบายนะครับ จุดนี้เป็นจุดที่ทางททท.เองได้รับ โอกาสนะครับ แล้วก็ได้รับอนุญาตได้โดยการขออนุญาตไปนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ดูขบวนเรือแล้วนะครับ แล้วเราก็ได้รับความอนุเคราะห์มาโดยตลอดครับ คือทั้งไทยทั้งต่างชาติครับแล้วที่เราวางแผนเอาไว้เนี่ยประมาณ6 ล้านคนเนาะทั้งหมด
ค่ะไทย
เบ็ดเสร็จ
4.4 ล้านกับ 1.2
4 ล้าน4 กับ1 1.5 ประมาณนั้นนะครับ
5ก็ประมาณ
รวมๆประมาณ6 ล้านคนในช่วงของการเขาดาวเฉพาะกรุงเทพนะครับ
ล้านกว่า เขาดาว 62,000 ล้านค่ะ
แล้วก็สามารถที่จะ generate เงินรายได้เข้าประมาณ 62,000 ล้านในช่วงเขาดาวคืนนี้เท่านั้น คือต่อยอดได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ววัดอรุณก็เป็นหนึ่งในไอคอนของประเทศไทยนะครับ ที่ ต่างชาติตอนนี้โดยเฉพาะตอนนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรู้จักประเทศไทยผ่านสื่อต่างๆนะครับ โดยวัดอรุณก็เป็นจุดหนึ่งอย่างโกโกวาที่มาถ่ายก็ วัดอรุณก็ถูกเลือกเป็นจุดหนึ่งที่เป็นฉากหลังนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ถึงบอกว่าเรามีของดีอยู่นะครับ เพียงแต่ว่าเราจะ Present ออกไปให้ชาวโลกดูในมุมมองไหนนะครับผมมองว่าการที่เราเอาสมบัติที่เรามีอยู่มาประยุกต์ใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็ด้วยเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับไม่ได้ไปทำลายหรือว่า ทำอะไรที่เสียหายต่อ วัตถุโบราณนะครับเป็นการที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราคิดว่าเรามาถูกทางครับ คือเราให้โจทย์โดยรวมไว้ดีกว่านะครับเราให้โจทย์ผมได้มีการประชุมร่วมกับททท.แล้วก็สำนักงานททท.ทั่วโลกเลยนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ที่40 ล้าน นะครับซึ่งปีนี้เราตั้งไว้35 ล้านเนี่ย ตอนนี้ทะลุเรียบร้อยแล้วนะครับก็พยายามอย่างยิ่งครับที่จะให้ ได้ถึงเป้านะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเป้าหมายนะครับเราก็พยายามอย่างยิ่งที่จะทำทุกวิถีทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว จำนวนนักท่องเที่ยวเองหรือ การใช้จ่ายรายหัวนะครับสิ่งต่างๆแบบนี้ต้องมาควบคู่กันซึ่งตอนนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและททท.รวมถึงตำรวจท่องเที่ยวเนี่ย ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มความสามารถครับคือจริงๆแล้วอย่างปีที่ผ่านมานะครับก็มันเป็นผล ที่ได้จากที่ อดีตนายกเศรษฐาไปคุยไว้นะครับเรื่องของการวีซ่าฟรีอินเดียเราไม่เคยทะลุ2 ล้านเราก็ทะลุ2 ล้านนะครับอเมริกาล้านหนึ่งแล้วนะครับ
ไต้หวันก็เกินล้าน
ไต้หวันก็ เกือบ
เกิน 1 ล้านแล้วค่ะ
ล้านเป็น 1 ล้านแล้วนะครับแล้วก็ มาเลนะครับที่ท่านนายกเพิ่งไปมาก็มีการพูดคุยถึงเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับซึ่งมาเลก็เป็นอันดับ2รองจากจีนนะครับ
รัสเซียรัสเซียก็ new high
รัสเซียก็ new high คือทุกๆประเทศนะครับ คือนอกเหนือจากการโปรโมทแล้วเนี่ยหลังบ้านเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญในการพูดคุยกันถึงเรื่องของ flight บินในเรื่องของการ operate ต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องคุยกันไปในระนาบเดียวกันทั้งหมดครับ ครับเรื่องนี้ก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่ากทมนะครับแล้วก็ทางตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยวันนี้ท่านก็มีการกำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวเองเนี่ยมีไม่เยอะแต่เราได้มีการประสานแล้วก็ทำงานร่วมกับตำรวจนครบาลและก็ตำรวจภูธรด้วยนะครับในเรื่องของ สภาพ หรือว่าสถานที่ต่างๆเนี่ยกทมเองก็รับผิดชอบตรงนี้อยู่ด้วยนะครับก็ได้มีการพูดคุยกับท่านผู้ว่าชัชชาติแล้วว่าจะมีการตรวจเข้มข้นขึ้นนะครับแล้วก็เมื่อเช้านี้เองผมก็ได้มีการ ลงไปเยี่ยมนะครับผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับก็ เป็นสิ่งที่เราก็ไม่ได้อยากให้เกิดนะครับ แต่เมื่อมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการดูแลนะครับ แล้วก็ ให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ถูกทอดทิ้งในต่างบ้านต่างเมืองครับผมเที่ยวได้อย่างสบายใจครับ เพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยผมบอกแล้วครับว่า เราเนี่ยไม่ใช่พูดถึงเรื่องของความสนุกสนานอย่างเดียวนะครับ ความปลอดภัยต้องมาควบคู่กันนะครับ ไม่ว่าในเรื่องของชีวิตและทรัพย์สินการจราจรต่างๆ สิ่งต่างๆแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทำเต็มที่ครับ แน่นอนครับ แน่นอนครับ คือประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ ได้รับการโหวตเป็นอันดับหนึ่งในหลาย ๆ ด้านนะครับ แล้วก็ ภาคเอกชนเองเนี่ยนะครับ แล้วก็ทางกระทรวงทางทททเอง ทุกภาคส่วนเนี่ยพยายามอย่างยิ่งที่จะเอาประเทศไทยเนี่ยมาเป็นหนึ่งใน global countdown destination ให้ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมมั่นใจว่าเราก็เป็นหนึ่งในนั้นแล้วนะครับ แต่จะทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเขามา แล้วเขารู้สึกว่า เอ้ย รู้สึกว่ามาประเทศไทยเนี่ยรู้สึกสนุกแล้วก็safe แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมาควบคู่กันนะครับ ผมมองว่าสิ่งที่เอกชนทำหรือภาครัฐทำอยู่ตอนนี้เรามาถูกทางมากนะครับ หลังจากโควิดผ่านไปเนี่ยเราเด้งกลับมาทุกสิ่งทุกอย่างมาเป็น new high หมดนะครับ แล้วก็ผมมั่นใจอย่างยิ่งว่าคนไทย เราต้องไม่ทิ้งอย่างหนึ่งคือยิ้มของเรานะครับ สิ่งที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ย เขาประทับใจในความที่เรามีinner ในความเป็น ผู้ให้บริการนะครับ แล้วก็มีความรักแล้วก็ความโอบอ้อมอารีของคนไทยครับ
ก็ในส่วนของ Countdown เนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของ Thailand Winter Festival ซึ่ง Thailand Winter Festival ทุกอันต้อง Wonder เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้เลยนะคะว่าปีนี้เองตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีเนี่ยเราไม่ได้จัดแค่เฉพาะในกรุงเทพเราจัดทั่วทุกภูมิภาค ซึ่งในแต่ละภูมิภาคเราจัดทั้งในส่วนที่เป็นเมืองหลัก และก็เป็นเมืองน่าเที่ยวจังหวัดเมืองน่าเที่ยวอาทิเช่นนะคะที่อีสานตอนนี้เราก็มีที่มหาสารคามขอนแก่นชัยภูมิ ภาคใต้นอกจากภูเก็ตแล้วเนี่ยกระบี่พังงาเรามีจัดที่หาดใหญ่ ภาคเหนือเนี่ยนอกจากว่าที่เชียงรายแล้วเนี่ยที่เชียงใหม่เราก็มีเชียงรายแพร่น่าน ซึ่งก็จะจัดทุกพื้นที่ตามอัตลักษณ์ที่โดดเด่น ซึ่งตรงนี้เองล่ะค่ะก็คิดว่ามันน่าจะเป็นอานิสงส์ผลต่อยอดที่จะทำให้นักท่องเที่ยวได้เห็นในทุกๆมิติที่มีความสำคัญและโดดเด่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วง Winter Festival ของประเทศไทยค่ะ ค่ะ ตามที่ท่านรัฐมนตรีได้แจ้งนะคะว่าปีหน้าเป็น Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year เราได้มีการเตรียมความพร้อมในทุกๆ 5 Grand Grand Festival นี่ก็ถือว่าเป็น Grand ที่สำคัญที่เราต้องมีการจัด และการจัดกิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นการจัดกิจกรรมที่ตอบโจทย์นักท่องเที่ยวในทุกๆไฮไลท์หรือว่าทุกๆ Target Market อย่างเช่นนักท่องเที่ยวจีนมีความสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปี แล้วก็จะมีการเริ่มที่งานเทศกาลตรุษจีนในส่วนของอินเดียเองตลาดที่เป็นตลาดหลัก เราก็จะมีทั้งดีวาลี เราจะมีทั้งโฮลี่ แล้วเราก็จะมีทั้งบอลิวูดที่จะเข้ามาทำในเรื่องของ film location อันนี้จะมีการจัดใหญ่ในทุกตลาดค่ะ
ครับก็ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะครับ 2568 ผมในนามของรัฐบาลไทยแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับก็ขอกราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกท่านเคารพนับถือครับได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คนไทยทุกคนครับมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสำคัญที่สุดอย่าลืมรอยยิ้มนะครับ รักทุกคนครับสวัสดีปีใหม่ 2568 ครับ
สวัสดีค่ะ